สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ quest อะไรเอ่ย ทำ quest อะไรดีเอ่ยอ๋อหล่น นี่ ฟาร์มต้นไม้สร้างไป part 7นะครับ นี่ฟาร์มต้นไม้ <laughs> นี่ตรงนี้แหว่งอยู่นะ แปลกๆ วันนี้เราจะมาทำ quest อะไรดี ฟาร์มข้าวใหญ่นะครับ ก็ที่จริงมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นส่วนตัวทำข้างล่างนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะหา quest เพิ่มมานะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยเอา quest มาให้อีก3 quest นะครับ กี่วันนั้น เอามาอีก3แล้วกันนะ แต่ว่าอย่ายากเกินตัวนะครับ เพราะผมทำไม่ไหวนะ เดี๋ยวก่อนทอส โอ้ย เดี๋ยว part หน้าเนี่ย โต๊ะ enchant นะครับ enchant ของอะไรพวกนี้อ้อ ลงไปเลย โอ้ย อุ้ย นั่นมันคืออะไร เราเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า skeleton หมวกทอง เราลืมเปิดนี่แล้ว ซิลิโคนเสริมนม ปรับ ดิจิ คอ โอ้ย โอ้ย พุ่งเลยอ่ะ นี่หมวกตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเปิดแสงหน่อยนะครับ เพราะผมอยู่ที่ห้องมืดๆนะ เดี๋ยว นั่นไง ใครส่งอะไรมาวะ ไอเบิร์ดเด็กคอทอ โอเค เฮ้ย หมวก อยู่ไหนอะ นะจะแล้วหมวก นี่ชุดทองเต็มตัว ของกากนะมันต้องใส่ไว้นะ เฮ้ย ปิดแสงหน่อยดิ เยอะไปไม่ดีนะ เยอะไปไม่ดี มา จะมาเริ่มทำ quest กันเลยนะครับ เริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะ จะมาเป็น1 2 3 1 2 3 4 โอเค ตรงนี้ เนาะ 1 2 3 4โอเค ได้ตรงนี้ด้วย ทำให้มันเท่ากันก่อนนะครับตอนแรก โอเค แล้วก็เราก็ทำการ ปูนี้ไปเลยนะเดี๋ยวผมขอขุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่ขุดให้มันเท่ากันเอ้าบัก คลิกไม่เท่ากันนะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเลยนะ โอ้ยไม่ถนัดเลยใช้แบบนี้นะ โอเค ทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเค ต่อไปก็ เอาก่อนเดี๋ยวก่อน 1 2เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย skeleton ตรงนู้น skeleton โอ้ย ปุ๊บเอ้า มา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 แกจ้องเล่นงานถ้าเป็น มึงบักกูเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกินอาหารแป๊บ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ถ้ากูเป็นธนูนะมายิงมัวหัวหัว โอ้ยมา มา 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 เดี๋ยวผมขอดำน้ำแป๊บผมต้องดำน้ำแล้ว ผมขึ้นบกก่อน แม่ง จะตายกับไอ้พวกสเกลตันเนี่ย โอ้ยมึงยิงกูได้ตรงนี้ โอ้ย มึง เทพนะเหรอมึงเทพนะเหรอ โอ้ยจะตายแล้วโอ้ไม่เอาไม่ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง จะตายแล้วรีเจนเลือดแป๊บ แม่งยิงทีกับตายเลย หน่วยน้ำนี้สู้ไม่ไหวนะไม่ไหว โอ้ยจะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวลอยมันขึ้นมาดีกว่าแล้วเราแอบตุยตูนมัน วันนี้เล่นไม่ถนัดเลยเว้ย มันจะมาอีกเหรอ แอบ โอ้ย มึงตายซะ ไปลงนรกแล้วเถอะ ที่รักฉันจะลงโทษเธอ โอเคขุดแบบนี้เอาไว้เพื่ออะไรนะเพื่อ เราทำแบบนี้นั่นเองนะเป็นแถวแบบนี้มานะครับแล้วเราก็ขุดตรงนี้ออกก่อนแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตขุดตรงนี้ออกก่อนนะ แมปเว็บ แล้วก็มา ทำตรงนี้นะ โอเค ปักไฟแป๊บหนึ่งนะเพื่อความสว่างไสว โอเคนะ ทำแบบนี้เลยทำแบบนี้เลย นะครับก็นี่ เสร็จแล้วมั้งไม่เสร็จที ปูมแบบนี้เลยนะปูมาเลยเยี่ย เสร็จก็ ทุบ เมล็ดข้าวที่โตๆเนี่ย ทุบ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  มา ต้องย่องทุบนะ เพื่อเดิน ย่องย่องเพื่อไม่ให้เราเผลอกระโดดหรือว่า เผลอกดปุ่มกระโดดแล้วกระโดดแล้วข้าวแล้วก็พังนะครับ นี่ป้องกันอย่างหนึ่งนะ safety นะ โอเคนะ ก็ตอนนี้ยอด subscribe ผมก็600แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปฉลองกันนะครับ ฉลองบนพื้นนะครับก็ให้ตอบคำถามนะครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับผมนะครับก็เม้นกันมาได้นะครับ ว่าจะถามอะไรผมนะ โอเคตอนนี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟาร์มของผมนั่นเองนะครับ มันดูไม่เป็นฟาร์มรักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นฟาร์ม นะครับของผม โอ้ย ทำที ฮึบฮึบเดี๋ยวผมขอทำนอกเรื่องทำนอกเรื่องแป๊บนึงนะครับ โอ้ยขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นโอ๊ย นั่นไง แม่ง เดี๋ยวผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะเว้นไว้ทำจุดๆๆนะครับทำอะไรดีอะ แครอทนะครับเดี๋ยวผมก็จะหาแครอทด้วยแล้วกันนะ สู้จากซอมบี้เผื่อมันจะ drop potato หรือว่าแครอทมานะครับ ซึ่งมันจะดีมากนะครับถ้ามัน drop แบบนั้นนะฮะ ปึ๊บอีกไกล โอเค เยี่ยม ยาวๆเลยครับตั้งยาวๆเลย ชึบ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  ชึบชึบชึบ ชึบชึบ โอเค ทางแบบนี้ทางแบบนี้ไปเลยนะ แล้วก็ วางไฟ ประมาณตรงนี้แล้วกันนะวางไฟนี้ตึ๊บ แล้วก็โอ้ผัด แล้วก็วาง บล็อกนี้นะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ชึบโอเคแล้วก็ไล่ปักไฟไปเลยนะ เฮ้ยไก่แจ้ของลุงพีไหม ลงยุคมาในแมปผมไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะ นี่ไง นี่คือจุดสะเพร่า ของผมนั่นเอง โอเคนะครับเดี๋ยวก็ขอ ไก่มึงเอาเลยแล้ว ทำข้าวฟาร์มกูพังนะเว้ย นั่นไม่มีทางเดียวนะครับ ไปซะ ไปลงนะ ไม่ลงไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูกอีก เหนียวเหนียว ในที่สุดก็ตายหาไปจนได้ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็เจอกัน part หน้านะครับผม part หน้าจะเป็นอะไรต้อง ขอติดตามด้วยนะครับ part หน้าเนี่ย จะมี quest ทำตัว enchant นะครับ โอเคก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะ เก็บของอันนี้อันนี้ นี้ นี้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  แล้วก็เนื้อ นี้ ปุ๊บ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  นี่แล้วก็ทานไว้ตรงนี้ทาน แล้วก็ กินอาหารกันเถอะ มันให้แค่2 หลอดครึ่งนะครับไอ อาหารพอนี้เย่พับต้นไม้เราโตมาแล้ว เกือบหมดเลยหนึ่งอัน ทุบไปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเขียนป้ายก่อนฟาร์มต้นไม้ตรงนู้นนะ พึบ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 เอ้ยฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มอะไรไม่รู้นะ ตรงนี้หญ้าเริ่มขึ้นมาแล้วสวยเริ่มสวยแล้ว เขียนว่าฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม โอเค นี่ เขียนว่าฟาร์ม FRAM ฟาร์ม TAR ตาฟาร์มตาโอเค yeah สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม และพบกันใหม่ part หน้านะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ